เอา
มื้อนี้สาวสมศรีสิพามาเบิ่งวิธี
ใบข้าว
ใส่ปุ๋ยเด้อ
ปลูกถั่ว ฝักยาวกับวิธีใส่ปุ๋ยเด้อนี่
ไอ้ ในหัวข้อมันนะก็ขึ้นว่าอีสานพัดถิ่นมาหากินอยู่ภาคใต้มาปลูกผักป้ลูกหญ้า
เบิ่งเอาเด้อจ้านี่งามๆนี่ เอ ยนี่สาวลี่คนสวยนี่นี่นี่เบิ่งใส่ปุ๋ยนี่นี่
เห็นบ่นี่น้ำปลาในลุงเขาก็ยังปลูกได้กินกระบอก
บักถั่วเจ้านี่ได้จักเดือนแล้วยาย
โอ้ยยังบ่ทันได้พอเดือนครึ่งเดือนเบิ่งมันงามเบิ่งนี่นี่ของสาวลี่คนสวยจะเป็นมาเที่ยวใกล้เนาะ
ใส่ เอาปุ๋ยใส่
นี่เด้งามนี่นี่ใส่ปุ๋ยถั่วตัว
ปุ๋ย โอ้ นี่บ่
พุ่นกระดอกแล้วพุ่นย่างเบิ่งเป็นยางงามตุยตุยอยู่
บ่ให้เบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องนี่เบิ่ง
เออเบิ่งเอางามกระดอกกระเดี่ย
เอาใส่ไป
เออ
ใส่ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอาเบิ่งเบิ่งนี่การวิธีปลูกผักนี่
เออใส่ไป
แม่ใส่มั่งอ่ะ
งามนี่เอ้ยนี่
เออ
แม่สอนวิธีทำให้หนูหน่อย
เออนี่แหละนี่
ทำอ่ะทำไม่ได้
งามนี่
ไม่เอาอยาก
อันนี้ถั่วหยังเกาะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวสีแดงอันนี้มันติดมือ
แม่ก็ล้าง
ไม่ต้องใส่ก็ได้
บอกแม่ไปทางผุนน้ำไปเบิ่งต้นนั้นน้ำก่อนตีเหล่านี่พุ่นพุ่นพุ่น
ใส่ นี่เด้อจ้าอันใส่ปุ๋ย
ต้นน้อยมันซ้ำนี่ต้นใหญ่มันซ้ำพุ่นย่างไปเบิ่งตัวพุ่น
ล้าง
ใส่ปุ๋ย
พา
งามงามนี่เบิ่ง
นี่
พา
เออ
เออ
ย่างไปเบิ่งตัวพุ่นเพราะว่า YouTube มันลงยาวฉายไปเลยพุ่นพุ่นพุ่น
อู้งามงามนี่
แฮรี่
ใส่ปุ๋ยก่อนให้เบิ่งวิธีใส่ปุ๋ย
เบิ่งนี่
ได้
ก่อน
ฮะ
อันนี้
อันนี้โกปุ๋ย
ใส่แล้วโกปุ๋ยบ่นี่
โคน
โอ้เบิ่งพ่อใหญ่เราโกปุ๋ย
เห็นบ่นี่เห็น
ยากบ่พ่อใหญ่เฮ็ด
บ่
เอาใส่ก็ได้เดี๋ยวมัน
บ่ยากเนาะ
เอ้ยง่ายคือหยังนี่มาเฮ็ดเอาพี่น้องผู้ใดอยากรวย
จะ เดี๋ยวยายทวดใส่เอง
เออนี่นะ
เห็นบ่พ่อใหญ่มาปลูกบักทั่วมีรถที่ประตู3คัน4คัน
เบิ่ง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  เออ
ยอดปลูกบักทั่วนี่วะ
เบิ่งเราโกปุ๋ยเด้อจ้า
เห็นบ่
น้ำออกไหมอ่ะ
โอ้ยมันหมู
ใส่แล้วก็ต้องโกพร้อม
อุ้ย ลืมไป
น้ำออกไหมอ่ะ แม่นหมูเด้
ลืมไปเขา
จะแม่นหมูเด้อสามสี่ประตูพ่วงเก่าๆ
มานี่พายางไปเบิ่งตัวใหญ่มันเบิ่งพุ่น
สับเอา
ที่เขาใส่ปุ๋ยแล้ว
ขี้พ่วงเก่าๆ
เบิ่งตัวนี้ก่อนอย่าฝ่าวมั่วอย่าฝ่าวมั่ว <laughs> อันนี้ใส่ปุ๋ยจ้า อันนี้ใส่ปุ๋ยจ้าสาวลีคนสวยเราใส่ปุ๋ยจ้า
ลบเอาใหม่นะแม่ แม่เอาใหม่
มาเบิ่งนี่วิธีปลูกไป
บ่แบบนี้แหละมันตลก
เออ
บอกให้นุกน
อีหลีได
เว้าให้มันตลกไปนำมันจังบ่เครียด
ุก
บ่เห็นบ่เฮาเบิ่ง
อย่าไปเครียดกับงาน
YouTube เฮาก็ยังเบิ่งอันใดตลกเขาถ่ายไปแต่เบิ่งคือหยังนี่
เออ เอาใส่ปุ๋ย
บอกว่าไอ้นู่นเพิ่งหัดทำมาสิ
นี่ก็ขี้พ่วงเก้าเก้าห่างๆพี่น้อง
เอาใส่ไปปุ๋ยแผนกใส่ปุ๋ยก็ใส่เออวนเออวนวนวนปุ๋ย
ยายบอกว่าไม่ต้องเอามือจับเดี๋ยวมันโดนใบถั่วเดี๋ยวถั่วมันก็ตาย เออล้างมือเด้อ
ถึงยายถึงหลาน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่ามันสิงามส่ำใด
ร้านก็อยากซอยโอ้ยจะมันหลายได้ไงขึ้นมันจังสี่บ่
ใบข้าว
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งมันเป็นหน่วยอีกพุ่นเขาปลูกถั่ว
เออ
ไปล้างมือ
น้ำปลาย่างปลาหยังก็บอกไปทีละ
รอบนี้เบิ่งในอันนี้ก่อน
ใส่ปุ๋ยก่อน
วิธีใส่ปุ๋ยก่อน ถึงยายถึงหลานซอยกัน นี่จ้ะปลูกไว้แบบนี้เด้อพี่น้องนี่
โอ้ยอันนี้กองใหญ่ไปเลย
บักถั่วบ่ทันได้พอเดือนเด้นี่นี่จ้ะ
ไม่ต้องใส่เยอะมันเดี๋ยวมันก็ตายพอ
ใบข้าวตัวสุดท้ายมา
โอ้ ใกล้ต้นไม่ได้เดี๋ยวมันมรณภาพ
เดี๋ยวสิมั่วแล้วเนาะณภาพว่าซั่นบักถั่ว
แล้วแหละ
ใส่
มันนี่ก็สัมภาษณ์ที่ละยายเจ้าใส่
ไปใกล้ต้นไม่ได้
ยาย
จักเดือนมันสิได้เก็บหน่วยเจ้าก็ว่าไป
แล้วบัดนี้หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วอีกจักเดือนจั่งเจ้าสิได้เก็บหน่วย
มันเกือบ2 เดือนได้เก็บหน่วย
อีกเก็บ สองเอว
เบิ่งความงาม
เฮ็ดยากบ่ยาย
ไอ้
ยาก
ยากบ่
กว่าสิได้ขาย
โอ
บักทั่วอันนี้ได้นี่
้ บักถั่วอิหยัง
นี่ถั่วสีแดง
ปลอดสารได้นี่ก็ว่าไปตัวเนาะ
ถั่วแดงหน่วยมันเป็นสีแดงในตัวนี้
อืม
งาม
เบิ่งพ่อใหญ่เลาเฮ็ด
งามกระดอกกระเดีย
เห็นบ่นี่นี่เบิ่งนี่
ใส่ปุ๋ย
อืม
นี่
เอา
จักหน่อยมันก็ใหญ่ก็ได้ขายเถอะวะคืนข้างนี่นี่ข้างมันนี่เห็นบ่นี่
ยังเฮ็ดข้างมันอีกอยู่นี่ยังสิมัดเสือกอีกได้นี่อันนี้รักมันนี่
เฮ็ดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดยากเด้
อืม
นะเด้อผู้ใดอยากรวยลงมาปลูกถั่วอยู่ภาคใต้
นั่นเฮ็ดแล้วแล้วนะ นั่นก็สิปลูกคือกันนะไอ้แถวนั่นก็สิลงบักบวบอีกนั่นนะให้ว่างก่อนหามือว่างบ่ได้
บ่ต้องมีน้ำหด ปลูกถั่วน้ำฝน
อืม
เอาลีคนสวยก็ว่างบ่ได้จะเป็นงานหลายพี่น้องเอ้ย
งานหลาย
พอแล้วยายใส่แล้วมันติดมือ เสร็จ
ยายปลูกแล้วยาย มีคนมารับหรือว่าเอาไปขายเอง
ขายเองเนี่ยเนาะถ้าหลายก็เข้ามารับ
ติ ติโอ้ยเก็บแต่ละเทื่อนี่คือสิได้คักเนาะยายเนาะ
300 โลยังบ่ได้
300โลยังบ่ได้ต่อมื้อหรือว่ามื้อเว้นมื้อ
มันหลาย ต่อมือเลย
อ๋อ
เขาเก็บมือนี้ก็200 โลหรือ100 โลก็อีกมือสองมือเขาก็เก็บอีก
อ๋อจ้ะ
เก็บชูมือบักทั่วมันเลยสิปงท่านเนาะหน่วย
แม่นบ่
เออ
อืม
ค่ะ
มีมุกด้วยนะ
นี่พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดไป
ใส่ปุ๋ย
นี่ขนาดบักถั่วบ่ทันนั่น
พูนดอกแล้วตัวนี้ดอกแล้ว
อันนี้วัยรุ่นจ้ะวัยรุ่นสร้างตัวจ้ะ
บ่บัดนี้ตัวนี้
วัยรุ่นบอนไซเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ
แล้วบัดนี้ไปเบิ่งไปเปรียบเทียบให้เบิ่งตัวใหญ่บัดนี้ก็ย่างพาเขาเบิ่งชมตัวใหญ่ตี
ไปเบิ่งบักบวบมา
จะเบิ่งแหน่
เบิ่งบวบ
จังมันสิเป็น
อยู่ในป่ายางก็ปลูกได้เด้นี่
ตาติดตามใน YouTube
นี่มานี่มาเบิ่งบวบมา
โอ้เบิ่งสิพาไปเบิ่งอัน
ตัวใหญ่มันบัดนี้
โตขึ้นข้างเด้อ
ตัวขึ้นข้างแล้ว
นี่โตขึ้นข้างนี่พี่น้อง
ใส่ปุ๋ยแล้วมันสิเป็นจังซี่
นี่
ขึ้นข้างแล้ว
อันนี้ประมาณ
ดอกแล้วบ่โดนก็ได้เก็บ
ประมาณอีกเดือนนึงบ่ฮอดดอก
บ่ทันได้อีกเดือนหนึ่งก็สิได้เก็บดอก
แล้วก็คอมเมนต์มาย่ายเจ้าปูบักทั่วแท้บ่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า
บักถั่วนี่ เบิ่งแหน่เด้อมึงแหน่เบิ่งจ้ะ
แท้นั่นน่ะใกล้ได้เก็บมันกำลังดอก
จักมือ
งามงามเด้อจ้ะนี่เป็น
ใกล้ได้เก็บแล้ว
ขึ้นข้างแล้ว นี่จ้าสาวสมศรีจ้า
โอ้ผู้ใหญ่ตัดหญ้า
เจ้าของสวนละนี่ได้เฮือนละ
สาวสมศรีนี่พูดได้สองภาษาเด้อจ้าทั้งภาษาภาคกลางและภาษาอีสาน
นี่บอก สาวลูกเคยเราสิพาไว้ปะ
โดยถิ่นกำเนิดสาวสมศรีเป็นคนสุรินทร์
ภาษาใต้
บ้าน
จ้า
กิน
ภาษาใต้
ลูกเขยกับลูกสาวคนนั้นนะ
สาวสมศรีได้ย้ายมาอยู่ภาคใต้
ภาษาใต้ก็เว้าได้พี่น้องนี่
ภาษาใต้ก็พูดได้จ้ะ
นี่งามงามพี่น้อง
กับแม่
งาม
เอ้ยนี่
ตัดย่างพร้อมเลยก่อน
วะจ้ะ
มาแลทั่วกับสาวลีคนสวยค่ะแลตางามจังหู้จ้า
ตัดตัวนี้แล้วเราไปตัดสวนใดเด้อ
นั่นเนี่ยไป
งามมากๆเลย
งามงามเด้อจ้ะนี่มึงแล้วผ้ายางเบิ่งนี่
มาเบิ้ง
นี่จ้ะ
ทั่วคุณบักบวบ
งามบ่จ้า
ข้างคุณบักทั่วไร
หญ้ากะหกเด้นี่
ตามมา
หญ้ากะหกแต่ว่าบักถั่วกะงามเนาะจ้ะเนาะ
นี่ไงกินกัน
นี่จ้ะเป็นแถวหมดเลยจ้ะ
นี่
ยายปลูกไว้
พอมากินลองกองเร็วนี่
ยายปลูกไว้จักอก
อันนี้สามแถว
แบบนี้สามแถว
พูนเบิ่งมันยาว
ยาววะพี่น้อง
อันนั้นก็ต้นมันมันเจ็ดสี
ใส่ละ
นี่
อ๋อ
เจ็ดสีมันเจ็ดสีสีม่วงนั่น
ใส่ไปเบิ่ง
นี่
มันอีหยังเกาะ
มันเจ็ดสีมีหลายสี
มันเจ็ดสี อันนี้ปลูกไว้ทำพันธุ์ก่อนเนาะ
ทำพันธุ์นั่นกำลังหัวนี่สีม่วง นี่สีแครอทนี่สีม่วงสีแครอทสีขาว มีทุกสีเจ็ดสี นี่มันเจ็ดสี
เดี๋ยวพอท่านได้เป็นหัว
ย่าง
สั่ง YouTube มา สั่งมาในหยังเกาะใน Lazada
เออสั่งมา
สั่งมาลองเบิ่งคันมันเป็นหัวจังค่อยสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึง
เบิ่งที่นี่
ยายปลูกจักอย่างนอกจากบักถั่วแล้วยายยังปลูกหยังอีก
โอ้ยเยอะแยะที่กำลังสิคิด กำลังสิปลูก
ขายเองในตลาดนัดเนาะ
แม่ค้า
เป็นแม่ค้าจ้ะ
แม่ค้าปากตลาด
แม่ค้าเว้าม่วนจ้ะชื่อว่าสาวลี่คนสวยจ้า
นี่ผักมาชมสวนเลยนี่ แล้วก็บักผุ่นบักทั่วภูมิบ้านห้าวบักทั่วไหลทางพูน
แม่
อ๋อบักถั่วภูมิ
นั่นก็บักบวบนั่น บวบหอมบวบเหลี่ยมผุ่นกับต้นมันทั่วไหลโอ้หลาย
นี่เด็ด
ขามไปพุ่นกับบักบวบ
เด็ดได้ไหมอ่ะ
แม่นหมดเด็ดไม่ได้
ทำไมอะ
เดี๋ยวมันให้มันต้นแก่ก่อนเดี๋ยวค่อยปลูก
เบิ่งเด้อสิพาย่างไปเบิ่งบักบวบ
นี่ต้นแก่แล้วนี่
เดี๋ยวก่อน
บักบวบที่ว่าขึ้นข้างไว้แล้ว
ก็จะโพดแล้วว่ากราฟหัวกราฟหางไปสุดๆเลยให้ลองใหม่อีกครั้ง
อันนี้ดอกแล้วนี่
ขอถือมั่ง
อย่าบ่ได้บ่ได้มันสิลายตาลูก
อันนี้ดอก
แม่เฮ็ดเป็นงานเป็นการอย่ามาแย่งแม่
เดี๋ยวไม่นานก็มีลูกแล้วนี่ มีดอกแล้วนี่
นี่เป็นดอกแล้วจ้าอีกบ่โดนก็เป็น
นี่ดอกเล็กๆนี่
หน่วยแล้วประมาณบ่ถึงเดือนละมั้งนี่สิได้เก็บบ่ทันถึงเดือนดอกเบิ่งกำลังสิจอดอกนี่
มันดอกถ้าหน่วยมากก็แป๊บหนึงเก็บ
นี่กำลังสิจอดอก เบิ่งแน่จ้าเบิ่งอุ้ยจะแม่นหลายค่ะ ตากับยายนี่เรามักแท้ๆเด้อเรื่องปลูกผักจ้ะ
เดี๋ยวมาแลทางนี้มา อันนี้บวบบวบบวบเหลี่ยม
ใส่บวบเบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งบักบวบจ้ะไปดูบวบจ้ะ
เหลี่ยมนี่กำลังสึกขึ้นข้างและสิเฮ็ดข้างอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้บวบเหลี่ยม
อ๋ออันนี้บวบเหลี่ยม
ถ้านี่บวบหอมเพราะว่าเม็ดบวบมันบ่พอก็เลยเอามาใส่กันปุ่นครอบยาวมันปุ่นกำลังขึ้นปุ่นใส่ปุ๋ยแล้วปุ่น
อู้นใส่ข้างบ่ทันได้คืนดอกเบิ่งแต่เตรียมไว้แล้วเบิ่งจ้ะ
เตรียมแล้ว
นี่จ้ะ
ตัวนั้นก็เก็บอยู่นี่ตัวนั้นได้เก็บ
อันต้นนั้น อันเก่าเนาะ
อันเก่าเก็บไป3 เดือนแล้วเนี่ย
เก็บได้3 เดือน
นี่
แต่ละรอบเก็บได้หลายปานใดยาย
บอกว่าถือ
บอกว่าถูก
ได้น้อยนี่เมื่อวานออกไปหลายโลนี่ ตัวนี้บ่ใคร
แต่ว่ามันเริ่มสิวายแล้วแหละเนาะ มันสิวายแล้ว
กำลังดอก โอ้ยเก็บโดนโผดเบิ่งหน่วยที่คุณดกอากาศ เก็บเมื่อวานเก็บออกตลาดนี่ ความงาม ดกดก
ยังเก็บได้ยังเล็มได้อยู่ขนาด
โอ้เก็บได้เป็น 2-3 เดือน
เก็บได้ 3 เดือนแล้วเด้นี่
3 เดือนแล้วนี่
พี่น้อง
เบิ่ง
หน่วยยังมีอยู่จ้ะ
ดกอากลากอยู่
ปลูกเทื่อนึงเก็บได้อยู่ 3-4 เดือนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
3-4 เดือนนี่เบิ่งดู เก็บออกเมื่อวานนี่ เบิ่งหน่วย งาม กำลังหน่วย
อันนี้สวนยางเราเนาะนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะป่ายางสาวลีคนสวยนี่จ้ะ ยางต้นซ้ำแขนแล้วแต่ว่าเพิ่นยังปลูกผักอยู่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ข้างบักบวบ นี่จ้ะ
นี่แหละปลูก ปลูกต้นมันปลูกกระโหระพาแมงลักอยู่ทางพูน
สารพัดเราปลูกไว้
ปูนพระอีตูปูน ปูน
สารพัดอย่าง
ไปเบิ่งแมงลักบ่
ไป เบิ่งแมงลักเนาะจ้ะ อันที่แนมเห็นนี่ บักทั่วอันนั้นเด้เนาะยายเนาะบักทั่วหนังเนาะ
อันนี้ทั่วนาง ภาคใต้เขาเอิ้นทั่วไร่
เออ
ถั่วไร่ นี่ก็ต้นมันสับปะหลังต้นมันละ
อันนี้มันสับปะหลังปลูกไว้ นี่จ้ะ มันสับปะหลัง
นี่มันมดรุ่นแล้วมันดอกใหม่
นี่จ้ะบักทั่วนาง
นี่ก็ทั่วไร่ทหารนี่ทั่วไร่
บักทั่วลายทหาร
นี่
เบิดไปเลยเด้รุ่นหนึ่งนี่จ้ะกำลังสิจอดอกขึ้นมาเต็มเบิด
มาจอใหม่นี่กำลัง
น้อง
นี่ ภาคใต้เขาเอิ้นทั่วอส
ถั่วลายทหารเขาเอิ้นถั่วอส
อสมันไล่ดีเสือไล่ทหาร
อยากเอาไปเด็ด
มันเลยนี่มันเลยแมงลักโหระพาก็มี อยากลองดูไหม อันนี้แมงลักโหระพา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งแมงลัก นี่จ้ะ โหระพา
แมงลัก ที่ปลูกพืชปลูกต้นมัน
อุ้ยกำลังงาม
เบิ่งที่ นี่ก็ปลูกคือกัน เบิ่งที่ละ
เหมือนจิ้งหรีดมากเลยอะแม่
นี่จ้ะกำลังงามจ้ะพี่น้อง
งามอันนี้ก็ต้นสาคูมันสาคูบ้านเฮานี่
ใจ
กำลังปลูก อันนี้ไอ้มันสับปะหลัง ปลูก
แถวนี้เป็นมันสับปะหลัง
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลังหรือว่ามันหาหน้าที่เนาะ
ตัวนี้มัน
ขายได้คือกันเด้อพี่น้องทางนี้กิโลจักบาทยายคันเป็นหัว
ตั้งหัวนะ
กิโลละ
กิโล20บ่ขายตามตลาด
กิโล 20 ส่งแม่ค้าพี่น้องเอ้ยมันสำปะหลังเด้นี่
โล20
แม่ค้าขนมมารับ
นั่นต้นสักคู่ต้นมัน
นี่แหละ เห็นบ่เราปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเราไปขายตลาดนัดเนาะจ้ะ เราสิขายทุกวันพุธตลาดเช้าวันพุธวันอาทิตย์
ขายทั้งอาทิตย์ บ่ได้หยุดจักมือ
จันทร์อังคารพุธหัส
เมนเมิดตรงไหนก็หยุดเอง
รอบใด นั่นเราก็มาปลูกมาจังซี่ล่ะพี่น้องเราเฮ็ดเรื่อยๆเรามาอยู่ภาคใต้โดนแล้วบ่ยาย
30 ปีละ
30 ปีลูกเป็นใหญ่เป็นบ่าวมีครอบครัวแล้วบ่
บ่
โอ้ยังโสดอยู่เทิงคู่
ยังโสดทั้งคู่
อ๋อ
คุณยายก็บวชเรียนจบแล้วตัวหน่อยก็อยู่กับแม่
ตัวหน่อยก็อยู่กับแม่กำลังเฮ็ดหุ่นอยู่วังหัน
ตัวยายเขาก็เรียนจบเป็นครูแล้ว
ได้บวชได้เรียน
เรียนจบแล้ว เป็นครูสอนพระแล้ว
มันเป็นหยังจังหยิกนี่มันบ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ
ไหน ไม่ได้เป็นหยังตัวปลูกใหม่ มันก็เลยกำลังขึ้นถึง น้ำฝนน้ำหยัง
ก็สิเก็บอันนั้นอันนี้แน่ที่เนาะผสมกันไปขาย
เออโทษถีบตัว
ยาก็บ่ได้ฉีดวะปลอดสาร
บ่ ขีดเฮ็ดหยังย่า พักมันงามเลยเบิ่งดินเป็นหยังดินปวด
ดินงามงามพี่น้องเบิ่งจ้ะ
ความงาม จะได้กินล่าเนี่ยก็เด็ดใบมันออก งามอยู่ดอก
ไปย่างไปทางพูน
ทางใดอีกเนาะ
พูนทางหมู่เพิ่นเฮ็ดหญ้าเฮ็ดหุ่นพูนล่ะ
ไป
เบิ่งแน่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่อุ้ยอ่อนซ้อนเด้จ้ะ อยู่ในป่า ย่างเด้นี่ ก็ยังปลูกผักได้กินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าดินภาคใต้ดีเนาะนี่จ้ะ
ปลูกได้
ย่างต้นใหญ่เลยเด้นี่ สาวสมศรีพามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ
ปลูกเขาก็ได้
ปลูกข้าวก็ได้
ก่อนปลูกเขา ปลูกยาง โอ้ตะขอกตะไคร่อยู่ทางผุ่นย่างไปอยู่บ่
บ่ ตะไคร้ก็มีอิหยังก็มีแต่ว่า
ตะไคร่ ตะไคร่ทางพูนผุ่นอยู่ใกล้โพด
อยู่ใกล้โพดนี่ล่ะมาถ่ายให้เห็น
ย่างบ่ฮอดดอก
ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่าวิธีปลูกผัก
ตะไคร่ ตะไคร่ขมิ้นอยู่ทางผุ่น
เฮ็ด
เนี่ยมันเป็นลูกได้ถั่ว
เอาถ้าเป็นไหวแท้
นี่จ้ะ บักบวบเรา
ดอกวันนั้นเองเหรอ
มันออกลูกแล้วนี่
เออ
จอหน่วยละ
เป็นไหวแท้ทั่วหน่วยแล้วนี่หน่อย
วันนี้เวลาก็ให้จัด
ย่างไปหายายพุ่นน่ะไปตัวหน่อยนี่ก็ดื้อดื้อบ่คอย
นี่อะไร
นี่จ้ะ
หญ้ากระตามันเวลามันขึ้นมาก็เก็บแต่หน่วยมัน
บ่
เอาหญ้าเขาออมโคนมันแหละมันบ่เป็นหยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะแม่นงามขึ้นข้างเลยนี่
หน่วยแล้ว
อ่อนซ้อนด้วยจ้ะนี่อุ้ยพุ่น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 
นี่ดอกเบิ่ง
แต่ละแถวยาวยาวยาว
อันนี้ฮะทายครึ่งนึงไปทายมาแต่ปุ่นมันคักกว่า
อุ้ย
ขนาดครึ่งนึงนี่มีหน่วยแล้ว
ซ้ำนี่พี่น้องก็เห็นแล้วเชื่อแล้ว
ไหนกินอันไหนมีลูก
ไหน
ไหนลูกหัว
เนี่ยมึงลงจะขีดที่ยัง
เออนั่นหน่วยเลยนั่นแป๊บเดียวนี่
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่เห็นบ่
อันนั้นอะไรนะลูก
จอหน่วยแหละ
เนี่ย
บ่โดนว่าก็ได้เก็บอีก
พึ่ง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 
ถ้าเบิ่งยามเก็บเด้อพี่น้องเอ้ยอุ
พึ่ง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 
้ย นี่เก็บแต่ละเทื่อนี่200-300โลเด้อจ้ะ แม่ค้ามารับก็อีกราคาหนึ่งเพิ่นส่งตลาด ส่งแม่ค้าก็อีกราคาหนึ่ง เอาไปขายเองก็อีกราคาหนึ่งนะจ้ะเนาะนี่จ้ะเบิ่งความยาวของแถวเนี่ยจ้า ร่องมันนี่บ่ต้องย่านเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องฉีดยาบ่ต้องถากหญ้าดอกนี่ หญ้าขึ้นกระสร้างเด้อจ้ะ
หนอนมันก็แก่ได้
ผสมประสานกันไปเด้อจ้ะ นี่จ้า
วันตลาดนัด
เหยียบมันตาย
เขาบ่ขายขายบ่ได้
นี่จ้ะ
ไปเบิ่งบักทั่วไหลว่ากำลังปลูก
นั่งพักอยู่นี่จ้ะ
มาเบิ่งบักทั่วไหลไป
ทีมงานนั่งพักอยู่ไปไปไป
เบิ่งบักทั่วกำลังปลูก
สิ
อย่าสะดุดก้อนหิน
ยายพาย่างไปเบิ่งบักทั่วไหลเด้อ พ่อใหญ่กินข้าวยัง
มันเห็นบอก
กินแล้วกินมาแต่ตลาด
นี่มัน
บ่
ปลูกไว้
อะไรนี่มันญี่ปุ่น
ปลูกไว้จับเห็ดพันธุ์
มันญี่ปุ่นอุ้ยเห็นไว้
โอนิกิริโอ
มันหวานญี่ปุ่นปลูกไว้
ทำพันธุ์งามคัก
มันอะไรต่ออะไร
ขยายพันธุ์ เป็นหัวแล้วนะ
เป็นหัวแล้วดินแตก
กำลังมีหัวนั่นน่ะ
พี่นาก็จะเป็นเฒ่าแก่สวนมันวันนี้
สวนมัน
เพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่
มาอยู่ภาคใต้จนว่าร่ำว่ารวยพี่น้องเอ้ยแต่เราก็บ่ถิ่มอาชีพปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ
ปลูกเลยเนาะ
เราสิพาไปเบิ่งบักทั่วไอ้นั่นเนาะจ้ะบักทั่วนาง
ตัวกำลังปลูก
หรือว่าบักทั่วไหล
ตัวลายทหาร ตัวนี้ปลูกไม้พระท่านได้ใส่ปุ๋ยดอกนี้ เห็นเม็ดมันหลายหยาดมันก็ขึ้นก็โผล่ใส่ตักหลายเม็ดนี่ นี่ ตัวนี้ทั่วไร่บ่แม่นทั่วข้างทั่วไร่ทหาร
โอ้ อัน
อย่าเหยียบ
นี้บักทั่วลายทหาร
อย่าเหยียบบักทั่วผู้ด้วยนี่กำลังปลูก
นี่
อย่าเหยียบด้วยนี่บักทั่วผู้ กำลังปลูก
นี่จ้ะ ถั่วผู้ก็มีได้จ้ะนี่กำลังขึ้น
ทั่วผู้ ทั่วผู้กำลังลงนั่นนั่น
นี่จ้ะ
น้อย
หลายอยู่พุ่นนะอุ
นั่นทั่วไร่ทหาร้
ย พุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตานี่แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นให้เห็นคักปานใด
กำลังขึ้น
อันนี้เป็นข้างบักบัว ข้างบักทั่ว นี่จ้ะ อ่อนซ้อนเอ้ย
ทั่วไร่ทหาร
พี่น้องเอ้ย ปลูกเบิดหลายปานใดนี่ยายเบิดจักกระป๋องนี่เบิดนี่
อุ้ยหลาย 3-4 กระป๋องคุณ
3-4กระป๋อง กะว่าปลูกเบิดนี่สิได้ประมาณจักบาทนี่
หลายบาทอยู่แต่ได้ขาย ถ้าได้คิดได้ดอกช่วงนี้มันอยู่ของขึ้นของลง
เพราะว่าราคามัน ตอนนี้ราคาจักบาทผู้ท้องตลาด
ตัวราคาส่งราคา40
เฉพาะราคาส่งนั่น40พี่น้อง
40
โอ้
แต่ขายเองขายโล50
ถ้าขายเองก็ขายย่อยก็50เนาะจ้ะเนาะถ้าส่งก็40
50 40ไปแห้งเห็นมันอยู่กับของขึ้นของลงบอกบ่ได้ เพราะว่าภาคใต้ของมันแพง
นี่จ้ะ
ติดสี
เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้านี่ข้าง
อย่าทำอะไรไม่ได้
ขายก๋วยเตี๋ยวกับพ่อมัน
นี่พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงมันได้ยังไง แม่ขายก๋วยเตี๋ยวกับพ่อ
นี่งาม ได้งามดีพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ความยาวของแถวพู้นจ้า พู้นจ้า ความยาวของแถวพี่น้อง ขนาดปลูกในป่ายาง
ใส่ถั่วไร่ อันนี้ก็สิเฮ็ดข้าง
ใส่ปุ๋ยเหรอ นี่เสร็จแล้วยายทำอะไร
ตั้ง โอ้ย งานเต็มสวนหมด
ทำค้างเหรอ
นู่นไง เชือกฟางอุปกรณ์อยู่น้ำ ตามค้าง พวกนี้ก็ตามค้างได้ไปแล้วนี่ นี่ เครื่องบวบเครื่องอะไร ถ้าจะกรีดยางก็จะลง ละนี่จะลง
บ่คิดอยากกลับบ้านแน่บ่ยาย
ฮะ
บ่คิดอยากกลับอีสานแน่บ่
กลับสองเทื่อละปีนี้
กลับสองเทื่อแล้ว แต่ว่ากะว่าตั้งหลักอยู่นี่เลยเนาะ
อยู่นี่ตั๊ว
บอกพี่บอกน้องเบิ่งว่า
เออพี่น้องเอ้ย
สบายดีอยู่บ่
สบายดีทุกคนเนาะ อยู่ภาคอีสาน อยู่บุรีรัมย์เด้อยายลี่คนสวยนี่
เออ
อยู่บุรีรัมย์
จ้า ฝากพี่ฝากน้องเนี่ยเด้อ
อยู่บ้านโคกสว่าง
เออ อยู่บ้านใดก็ว่า บ้านโคกสว่าง
บ้านโคกสว่าง ตำบลเขาดินเหนือ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์
จ้า แม่น
ถ้าไผสิมาซื้อถั่วก็ติดต่อ
ถั่ว เบอร์โทร ติดต่อกับเบอร์โทร
เบอร์โทรใด
เขมรหรือส่วย
เขมรหรือส่วย เขาถามมา ลาว
ส่วยก็ฮู้บางคำ
ล่ะเกิดเขาบักถั่วใหญ่ขึ้นมานี่ เขาสนใจนี่สิติดต่อได้จั่งใด
ติดต่อได้อยู่ พันธุ์มันหน่วยมันส่งมาบ่ได้ดอก
พันธุ์มันนั่นหวา มีเบอร์โทรอยู่บ่
เบอร์โทรจำบ่ได้ อย่าเอา
จำบ่ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลืมแล้วแหละ
เออ พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอาคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า
โชคดีทุกคน